ขอถวายความเคารพพระเดชพระคุณ รองอธิการบดีวิเขตหนองคาย ท่านผู้บริหารคณาจารย์ฝ่ายบรรพชิตทุกรูปเจริญพร ผู้บริหารคณาจารย์ฝ่ายคฤหัสถ์ทุกท่าน นิสิตนักศึกษาและผู้รับฟังรับชมทุกท่าน ขอโอกาส ในการได้บรรยายพูดถึงเรื่องการจัดการศึกษาและการผลิตบัณฑิตของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิเขตหนองคาย มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิเขตหนองคายในปัจจุบัน ได้ทำการจัดการศึกษาใน3ระดับด้วยกันก็คือระดับบัณฑิตศึกษา ระดับปริญญาตรีและระดับประกาศนียบัตรซึ่งมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ ระดับบัณฑิตศึกษาประกอบไปด้วย 1. หลักสูตรพุทธศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตพทด สาขาวิชาพระพุทธศาสนา 2. หลักสูตรพุทธศาสตร์มหาบัณฑิตพทม สาขาวิชาพระพุทธศาสนา ระดับปริญญาตรีประกอบไปด้วย 1. หลักสูตรพุทธศาสตร์บัณฑิตพทบ สาขาวิชาพระพุทธศาสนา 2. หลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิตคบ สาขาวิชาสังคมศึกษา 3. หลักสูตรพุทธศาสตร์บัณฑิตพทบ สาขาวิชาภาษาอังกฤษ 4. หลักสูตรรัฐศาสตร์บัณฑิตรบและ 5. หลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์บัณฑิตรปบ ระดับประกาศนียบัตรประกอบไปด้วย 1. หลักสูตรประกาศนียบัตรการบริหารกิจการคณะสงฆ์ปบส 2. หลักสูตรประกาศนียบัตรการสอนศีลธรรมในโรงเรียนปสส และหลักสูตรประกาศนียบัตรพุทธเกษตรปพค จำนวนสาขาวิชาทุกระดับรวม3ระดับ10หลักสูตรด้วยกัน วิเขตหนองคายมีบุคลากรสายวิชาการคณาจารย์จำนวนทั้งสิ้น32รูปคน วุฒิการศึกษาระดับปริญญาเอก24รูปคน ระดับปริญญาโท8รูปคน และมีบุคลากรที่มีตำแหน่ง ทางวิชาการระดับรองศาสตราจารย์จำนวน3รูปคน ผู้ช่วยศาสตราจารย์จำนวน10รูปคน ด้านการผลิตบัณฑิตมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิเขตหนองคายมีเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ของมหาวิทยาลัยและ อัตลักษณ์ของบัณฑิตมหาวิทยาลัยดังนี้ 1. เอกลักษณ์มหาวิทยาลัยก็คือบริการวิชาการด้านพระพุทธศาสนา 2. อัตลักษณ์มหาวิทยาลัยคือประยุกต์พุทธศาสนาเพื่อพัฒนาจิตใจและสังคม 3. อัตลักษณ์บัณฑิตคือมีศรัทธาอุทิศตนเพื่อพระพุทธศาสนา และมีคุณลักษณะบัณฑิตที่พึงประสงค์3ประการก็คือ ความรู้ดีมีคุณธรรมนำสันติสุขสู่สังคม วิทยาเขตหนองคายได้ผลิตบัณฑิตมีคุณภาพเพื่อรับใช้สังคมมาอย่างต่อเนื่อง ตามกระบวนการตั้งแต่การรับสมัคร การสอบคัดเลือก การจัดการเรียนการสอน การสอบวัดผลประเมินผล และการสำเร็จการศึกษา โดย มีจำนวนนิสิตนักศึกษาทุกชั้นปีในปีการศึกษา 2564 ดังนี้ นิสิตปี 1 จำนวน 154 รูปคน ปริญญาโท 16 รูปคน ปริญญาเอก 26 รูปคน รวม 196 รูปคน นิสิตปี 2 จำนวน 136 รูปคน นิสิตปี 3 จำนวน 99 รูปคน และนิสิตปี 4 จำนวน 99 รูปคน รวมจำนวนนิสิต 530 รูปคน และระดับประกาศนียบัตร มีนิสิต หลักสูตรประกาศนียบัตรบริหารกิจการคณะสงฆ์ปวสจำนวน 45 รูปคน 45 รูป หลักสูตรประกาศนียบัตรพุทธเกษตรปพก มีนิสิตจำนวน 8 รูปคน รวมจำนวนนิสิตทั้งสิ้น 583 รูปคน และในปีการศึกษา 2563 นี้มีผู้สำเร็จการศึกษาทั้งสิ้นจำนวน 153 รูปคน ในการจัดทำแผนพัฒนามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยในระยะที่ 13 พุทธศักราช 2565 ถึงพุทธศักราช 2569 แผนการดำเนินงานด้านการจัดการศึกษาและผลิตบัณฑิตในอนาคต ของวิทยาเขตหนองคายซึ่งมีแผนที่จะขยายการศึกษา ขอเปิดหลักสูตรระดับบัณฑิตศึกษาอีก2หลักสูตร คือ หลักสูตรครุศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาวิชาพุทธบริหารการศึกษา คทม.และคณะสังคมศึกษาหลักสูตรรัฐศาสตร์มหาบัณฑิตรม.จึงขอเรียนเจริญพรนำเสนอเรื่องการจัดการศึกษา และผลิตบัณฑิตของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิเขตหนองคาย ไว้โดยสังเขปเพียงเท่านี้เจริญพร